เขามาดูหุ่นออปติมัสพรามกันนะครับ
เส้นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เปิดอะไรครับเปิดช่องทางการจราจรนะครับเพราะว่าปัญหาสำคัญคือเรื่อง เวลา ใช้เข้าไป ลำบากมาก
ตรงนี้เป็นกรมเจ้าท่านะครับ สาธุ โอ้ดูตึกดิครับคลาสสิกมากครับ สวยมากอะตึกอันเนี้ย ดูคลาสสิกเลย โอ้กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งครับ เราเดินตรงไปทางนี้เดี๋ยวเราไปตลาดน้อยกันอันนี้ถึงแล้วครับเพื่อนๆถนนเยาวราชนะครับกลางวันครับ ก็มีของขายอยู่นะครับไม่ได้มีแต่กลางคืนครับ โอ้ยำปูครับ ทองแท่ง 47,500 ใครมีทองก็มาขายครับช่วงนี้ราคากำลังดีครับ ไม่ได้มีแต่กลางคืนนะครับกลางวันก็มีคนอยู่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงครับเพื่อนๆเยาวราชกลางวันครับ เนี่ยร้านทองนี่คนก็เยอะอยู่นะครับ 46,541 บาททองรูปพรรณครับ วันนี้วันหวยออก นะ ใช่กลางคืนจะคึกคักอีกแบบนะครับเพื่อนๆกลางวันก็คึกคักอยู่ครับก็มีคนมีอะไรอยู่ครับนักท่องเที่ยวก็เยอะครับ กล้วย ใครว่างก็มาเดินเที่ยวได้นะครับที่เยาวราชครับกลางวันก็ของขายก็เยอะอยู่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าโรงพยาบาลมูลนิธิเทียนฟ้านะครับเพื่อนๆ ใช่เขาจะมีเป็นจุดๆครับตรงข้ามก็เป็นวัดไตรมิตรนะครับ ใช่เยาวราชกลางวันครับ ก็มีของกินอยู่นะ กลางวันก็จะเป็นอีกแบบกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหมูย่าง
นี่คือเยาวราชกลางวัน
กลางคืนก็จะเป็นอีกแบบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน
วางกันไปเรื่อยระวังกัน
โอ้กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดเก่าเยาวราชครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะกลางวันเนี่ย เขาก็มาเดินกันอยู่ครับเพื่อนๆ ของกินก็ยังมียังเยอะอยู่ครับกลางวันครับ น้ำผลไม้อันนี้น้ำทับทิม ไปเราเดินตรงไปทางนี้เดี๋ยวเราไปตลาดน้อยกันอันนี้ถึงแล้วครับเพื่อนๆถนนเยาวราชนะครับกลางวันครับ ก็มีของขายอยู่นะครับไม่ได้มีแต่กลางคืนครับ ฝั่งตรงนี้ก็เป็นตลาดเล่งบวยเอียะนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นบรรยากาศกลางวันครับ โอ้ยำปูครับ อันนี้อะไรอะ เดี๋ยวนะ เขาโปรโมทอะไรโลตัสนะ ไปเราเดินไปเรื่อย
พอรักพวกกลางวัน
ทองบาทเท่าไหร่ 47,500 ครับเพื่อนๆ ทองแท่ง 47,500 ใครมีทองก็มาขายครับช่วงนี้ราคากำลังดีครับ เป็ดลมควันครับ กลางวันก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินอยู่นะครับเพื่อนๆ <coughs> ขออภัยครับ ไม่ได้มีแต่กลางคืนนะครับกลางวันก็มีคนอยู่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงครับเพื่อนๆเยาวราชกลางวันครับ มีรถเมล์ผ่านนี่สาย25สาย53ครับ โหตึกตรงนี้เก่ามากเลยคือคลาสสิกครับ เดี๋ยว เดินไม่ได้เดี๋ยว ก็มีของขายอยู่นะครับกลางวันครับก็เป็นบรรยากาศอีกแบบครับเพื่อนๆ ก็ใครที่ชอบเดินก็มาเดินเที่ยวได้ครับเยาวราชกลางวันครับก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ นักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่ครับเพื่อนๆ ไปเดินต่อครับเดี๋ยวปุ้ยพาเดินไปถึงวงเวียนโอเดียนตลาดน้อยนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ กลางวันก็ได้ฟิลอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ พามาเดินฝั่งนี้มาเดี๋ยวรถเฉียวครับ โอ้หอมทุเรียนจัง ทุเรียนครับ ทุเรียน หอมหอม ไป เนี่ยร้านทองนี่คนก็เยอะอยู่นะครับ 46,541 บาททองรูปพรรณครับ วันนี้วันหวยออก นะ ใช่กลางคืนจะคึกคักอีกแบบนะครับเพื่อนๆกลางวันก็คึกคักอยู่ครับก็มีคนมีอะไรอยู่ครับนักท่องเที่ยวก็เยอะครับ กล้วย ใครว่างก็มาเดินเที่ยวได้นะครับที่เยาวราชครับกลางวันก็ของขายก็เยอะอยู่ครับเพื่อนๆ หอมกาแฟจังเลย โอ้มีเกี๊ยวซ่าด้วยนะ ก็ รถนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับอันนี้เป็นรถบัสนำเที่ยวครับ เป็นรถบัส2ชั้นนะครับเพื่อน ไทยบัสฟู้ดทัวร์ นี่ร้านก๋วยจั๊บร้านดังครับ นายเอ็ก ร้านนี้ดังครับเพื่อนก๋วยจั๊บครับ ร้านดังเยาวราชครับ 47,500 ครับทองแท่งครับ ใครมีก็เอามาขายครับราคาดีครับช่วงนี้ครับ
对面要不要？
นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ เดี๋ยวปุ้ยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมครับเนี่ยครับ ไชน่าทาวน์เยาวราชครับกลางวันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทะลุวัดไตรมิตรแล้ว ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
สำเพ็ง
ก็ต่างจากกลางคืนเยอะอยู่ครับกลางวัน กลางคืนนี่แทบจะเดินไม่ได้นะครับ
อุ้ยพูดว่าอะไรนะเจอก็จีนนะ
ข้างหน้าขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลมูลนิธิเทียนฟ้านะครับเพื่อนๆฝั่งโน้นจะเป็นวัดไตรมิตรครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ชมครับ
ที่เขามีฝังเข็มเขา
เราไปไหว้กัน สาธุ ตรงนี้เขาเรียกว่าโรงพยาบาลมูลนิธิเทียนฟ้านะครับเพื่อนๆ
ว่าจะมีหลายจุดจุดที่หนึ่งที่
ใช่เขาจะมีเป็นจุดๆครับตรงข้ามก็เป็นวัดไตรมิตรนะครับ เดี๋ยวปุ้ยคงไม่ข้ามไปนะครับเดี๋ยวจะเดินไปวงเวียนโอเดียนครับ เดี๋ยวยกมือไหว้เอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆวัดไตรมิตรหลวงพ่อทองคำครับศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปเราเดินมาทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสมิติเวช เยาวราชนะครับ สมิติเวชไชน่าทาวน์ครับ ฝั่งนี้เป็นวัดไตรมิตรครับเพื่อนๆ เยาวราชซอย 5ไปเดี๋ยวปุ้ยพาข้ามถนนนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าวงเวียนโอเดียนครับ ถ้าเลยไปก็จะเป็นตลาดน้อยนะครับผม เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูวงเวียนโอเดียนที่มีรูปปั้นหุ่นยนต์ออปติมัสพรามนะครับเพื่อนๆพรามหรือพลายไม่แน่ใจนะครับออปติมัสแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้แล้วเลี้ยวขวาก็จะถึงวงเวียน ตลาดน้อยแล้วครับ ระวังรถเลี้ยว มาเลย บอกใครที่ไม่เคยมาเที่ยวเยาวราชหรือย่านนี้ย่านตลาดน้อยนะครับก็ดูคลิปของปุ้ยออนทัวร์ก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปุ้ยจะพาเดินมาเรื่อยๆครับก็เดินไกลอยู่ครับน่าจะถึงกิโลแล้วครับ
เดินไป
เดินตั้งแต่สำเพ็งมาครับ นี่ไงวงเวียน ตรงนี้เขาเรียกถนนเจริญกรุงนะครับเพื่อนๆเขากำลังปรับปรุงทางเท้าอยู่ครับ ใช่ หุ่นยนต์ออปติมัสพรามครับ
นี่ก็จะปรับปรุงทางเท้า
ใช่เนี่ยเขาปรับปรุงทางเท้าอยู่ครับเพื่อนๆก็อาจจะเดินได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะทางก็ขรุขระอยู่ครับ
อยากกินแล้วสุดใจ เก็บบรรยากาศให้ดีใครไม่เคยเห็น
หุ่นออปติมัสพรามครับ ออปติมัส ก็จะมีคนมาถ่ายรูป มาทำคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวนี้ก็ห้ามเข้าแล้วครับในวงเวียนตรงนี้ครับเพื่อนๆก็เพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เขาไม่ให้เข้าไปครับ ถึงแล้วหุ่นยนต์ออปติมัสครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คของตลาดน้อยครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นถนนทรงวาดนะครับเพื่อนๆ เขามาดูหุ่นออปติมัสพรามกันนะครับ
เส้นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เปิดอะไรครับเปิดช่องทางการจราจรนะครับเพราะว่าปัญหาสำคัญคือเรื่องการ แล้วเวลาโดยใช้เข้าไปเนี่ยเป็น ลำบากมาก ต้องจัดการไป ว่าห้ามคนบ้าน
ถือให้หน่อยจะถ่ายรูป
พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
หนูเล็งแล้วหนูเล็งแล้ว ก็ได้ค่ะ หนูตัวใหญ่กว่าออปติมัสหรือเปล่า ตัวจะตัวใหญ่กว่าออปติมัส
มีตึกเก่า
ก็เก็บบรรยากาศตึกเก่าให้เพื่อนได้ชมนะครับหลังจากที่ถ่ายรูปออปติมัสพรามแล้วครับ
เดินไปสำเพ็ง เดินไปท่าน้ำ
เดี๋ยวเราไปดูหุ่นบับเบิลบีกันนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราดู ออปติมัสกันแล้วครับ ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับวันนี้ครับ
แต่ก็มีมาเรื่อย
ใช่ก็มีคนมาเรื่อยๆเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันครับตรงนี้เขาเรียกว่า ตลาดน้อยครับหรือว่าเซียงกงครับ เจอทางสามแยก แล้วเราก็เลี้ยวขวาครับ พอเลี้ยวขวาปุ๊บ อ๋อ หวยกำลังออกครับตอนนี้ เลี้ยวทางนี้ครับ โอ้รถคันนี้คลาสสิกมากเลย มาสด้า น่าจะ40 ปีแล้วมั้ง เรามีตลาดด้วย ตลาดน้อยครับสมชื่อ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง
ดูมอเตอร์ไซค์
ก็ ดูบ้านเขาก็คลาสสิกดีเนาะ เป็นซอยเล็กๆเพื่อนๆตลาดน้อยครับเป็นครับ
คนตาแก่ใช่ไหม
ใช่ เป็นต้นตำรับเซียงกงอ่ะที่นี่
ดูประตูบ้านเนี่ย
ตลาดน้อย
อันนี้คือ ไม่ที่
ตรงนี้มีศาลเจ้าด้วยซือกงโจซือกง ก็ดูคลาสสิกดีครับโบราณครับ โอ้มีหุ่นเหล็กด้วยหุ่นช้าง นี่อะไรซอยเจ้าสัวสอน
ตัวเลย
เจ้าสัวสอนเซียงกงครับ ตลาดน้อยสมัยก่อน
ดอกมั่งมี
นี่ไงมีหุ่นด้วยนี่ เขากำลังสร้างใช่รถมานะ
เรียงตัวเลย
นี่ไง
พศ 2525
ธนาคารไทยพาณิชย์
ไปเอาเลยลูกไป พ่อไปส่งนี่เองแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อ
ข้างหน้าจะเป็นหุ่นบับเบิ้ลบีนะครับเพื่อนๆสีเหลืองๆเนี่ยครับ หน้าสำนักงานเขต สัมพันธวงศ์ เดี๋ยวปุ้ยมาถ่ายให้ดูแล้วกันครับ ตรงนี้เป็นกรมเจ้าท่านะครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเดินเข้าไปชมข้างในครับ
เดินไปเรื่อยๆดูเรือ
คือไม่เคยเข้ามานะครับตรงนี้ครับ
นั่งเรือไปวัดพระแก้วดู
เพื่อนๆก็ตามปุ้ยมาชมแล้วกันนะครับเพราะปุ้ยก็ไม่เคยเข้ามาครับ
เราจะข้ามจากวัดพระแก้วไปไหนสับสน
162 ปีกรมเจ้าท่า อันนี้เป็นประตูทางเข้า อ๋อตรงนี้น่าจะมีห้องน้ำนะเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกัน นี่ไงห้องน้ำ อ๋อตรงนี้เราไม่เคยมา ติดแม่น้ำเลย ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโอ้วิวสวยเนาะ สาธุ โอ้ดูตึกดิครับคลาสสิกมากครับ สวยมากอะตึกอันเนี้ย ดูคลาสสิกเลย ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ้ยพามาชมตรงนี้ครับสวยมากครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นเขตคลองสานนะครับเพื่อนๆ น่าจะอายุเยอะมากครับต้นไทรต้นนี้ครับ น่าจะเป็นร้อยๆปีครับ
บรรยากาศดีอ่ะ